อาหารสามวัฒนธรรม อาหารอร่อยทุกคำ อัตลักษณ์ท้องถิ่น ลำพูน กาฬสินธุ์ นครปฐม สกลนคร หนองคาย นนทบุรี ภูมิทัศน์วัฒนธรรมชุมชน และการพัฒนาย่านพัฒนาชุมชนเพื่อเสริมสร้าง
ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการ คณะครั้งล่าสุดที่มาก็มาอยู่ที่นี่ปีนะครับ สวดมนต์ข้ามปีจากคืนวันที่30 ในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือพัฒนาในมิติอื่นๆของเมืองของเราต่อไป ในวันนี้เป็นอย่างดีก็ต้องขอบคุณและก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยิน
จะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดู พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกัน
Yeah, can you see very delicious food?
คุณภาพมาให้พวกเรานะครับ เมนูไทย มาลายู จีน รับรอง
สู่การสร้างมูลค่าของทุนวัฒนธรรมชุมชน ตลอดจนศึกษาผลกระทบสู่
ขอบคุณ
โลอย่าดองน้องอย่ามองเห็นไว้แก่ช้ำใน
ใช่ว่าที่เราเคยประชุมกันไว้เนี่ยแม่ค้าบางคนเขาก็ให้ความร่วมมือดีเราก็จะ
ชนค่ะชนขอโทษค่ะขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
Lemak.
อยู่ไหม อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่มีแล้วแหละ